ทองเริ่มก่อน ก่อน ก่อน ลัดไปแล้วจ้า
แล้วก็ปลดเกียร์ว่าง หิ้วเจ้าขุนทองครับ เข้า
เส้นชัย ขอบคุณครับพี่น้อง
เรือเข้าเส้นชัยครับ กรรมการตัดสินร่องน้ำแดง กรรมการตัดสินร่องน้ำแดงหงส์ฟ้ามหาราชครับ หงส์ฟ้ามหาราชเป็นชนะครับ เอาละครับ พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดทุ่งขุนใหญ่ครับ เทพพระสุนทรครับ ปีนี้มาช่วยงานพี่น้องชาวอำเภอ Khao Wong จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอสัก 30 ใบนะ โหดๆ โชว์หน่อย ไปแล้วครับ เทพพระสุนทรครับ นี่แหละครับ